อีกหนึ่งสำนักที่จะบอกว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะเป็นยังไง สำนักนี้สวน สวนครับว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้ายังไงก็ต้องโต สามเปอร์เซ็นต์ จากทางค่ายทิสโก้ด้วยเหตุผลก็มองไปอีกคล้ายๆกันแต่ทำไมตัวเลขเขาถึงสูงกว่านะครับมาดูกันนะฮะ เมธัสรัตนซ้อนนะฮะนักเศรษฐศาสตร์จากศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ของทิสโก้นะครับทิสโก้ก็เป็นธนาคารนะฮะก็คือทิสโก้ Financial Group จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกฮะใกล้ปลายปีเพราะฉะนั้นนักเศรษฐศาสตร์ต้องทำงานทำการบ้านแล้วมาปล่อยของกันตอนช่วงปลายปีนี่นะครับ มีการประเมินครับจากค่าย ทิสโก้ Finance เนี่ยครับ ทิสโก้ Financial Group บอกว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้านั้นจะโต สามเปอร์เซ็นต์ โตจากปีนี้ที่คาดว่าจะขยายตัว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะค่ายนี้จะมองตรงข้ามกับหลายๆค่ายพอสมควรเพราะว่าหลายๆค่ายมองเลยครับว่าปีนี้ สองจุดเจ็ด เนี่ยก็เก่งสุดละนะฮะไม่นับพวกค่ายจากทางด้านของหน่วยงานรัฐหรือว่าทางด้านของกระทรวงการคลังนะฮะหรือแม้แต่ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะฮะในขณะเดียวกันค่ายนี้บอกปีนี้โต สองจุดแปด เมื่อสักครู่ที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะของ ที ที บี เป็นไงเขาบอกว่าปีนี้เป็นไงโตแค่ สองจุดเจ็ด นะครับแต่ในขณะที่เขามองปีหน้า ว่าจะโต สามจุดศูนย์ ค่ายเมื่อสักครู่ ที ที บี มองยังไง ชะลอตัวซะด้วยซ้ำเหลือ สองจุดหก นะฮะที่นี่ทำไมค่ายนี้ทิสโก้บอกว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะถึง สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราก็มาดูกันนะครับปัจจัยแรกครับเขาบอกว่าไอ้ตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในปีหน้านี่นะครับมันจะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับเรื่องของเอกชนกล้าลงทุนรัฐก็จะกลับมาลงทุนคือรัฐกลับมาลงทุนจะเป็นเรื่องโทษนะฮะ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยบอกยังไงก็ต้องลงทุนเนี่ยเพราะมันอยู่ในสูตรของการหา จี ดี พี ถูกไหมฮะการใช้จ่ายของภาครัฐ government spending หรือแม้แต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะการใช้มาตรการทางภาษีเพื่อทำให้เกิดการกระตุ้นการลงทุนอันนี้เขาทำอยู่แล้วรัฐยังไงก็ต้องทำนะครับแต่เขาพ่วงไปตรงที่ว่าเอกชนกลับมาเพิ่มการลงทุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าภาครัฐก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการแจกเงินหมื่นรอบใหม่นะครับซึ่งน่าจะพยุงอารมณ์การซื้อขายใช้จ่ายของคนในประเทศนะครับแล้วก็มันน่าจะไปดันให้เศรษฐกิจขยายตัวได้นะครับขณะที่มุมมองภาคการท่องเที่ยวนะมุมมองภาคการท่องเที่ยวของ ที ที บี Analytics เขาบอกว่าปีหน้าจะเริ่มอิ่มตัวถูกไหมฮะและมันจะเริ่มชะลอตัวและการใช้จ่ายก็จะไม่เยอะถูกไหมครับแต่ของค่ายทิสโก้เขาบอกงี้ครับว่าท่องเที่ยวปีหน้าจะโตต่อนะฮะและจะมีระดับใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ค่ายนี้ก็ยังไม่ฟันธงนะครับว่าจะไปฟื้นเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนก่อนเกิดโควิด สิบเก้า คือได้ตัวเลขแปะไว้ สี่สิบ ล้านคนหรือไม่ค่ายนี้ก็ไม่ได้บอกนะครับต่อมานะฮะในแง่ของดอกเบี้ยอ่ะ ทิสโก้บอกว่าปีหน้าลงหนึ่งครั้ง เหมือนกับปีนี้จบไปก็คือลงหนึ่งครั้งแต่ทางด้านของ ที ที บี Analytics บอกอย่างน้อยสองครั้งนะฮะ ทีนี้การลงหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับน่าจะลงเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยทางด้านทิสโก้มองว่าธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเนี่ยนะฮะน่าจะลงดอกเบี้ยในไตรมาสแรกเนี่ยลงมาเหลือ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้โห เอางั้นเลยนะฮะ สมมุติว่าถ้ามาสูตรนี้เนี่ยแล้วเขาบอกลงครั้งเดียว แสดงว่าพอเปิดปีใหม่มาเนี่ยนะครับรอเลยครับไม่เดือนใดก็เดือนหนึ่งเนี่ยนะไม่พ้นมีนาคมต้องลงแน่เสร็จแล้วจะไม่ได้เห็นการลงดอกเบี้ยอีกเลยนะฮะถ้าเป็นมุมมองของทิสโก้แต่ถ้าเป็นมุมมองของ ที ที วี Analytics เนี่ยบอกว่าได้เห็นอย่างน้อยสามครั้งเนี่ยอ่ะโทษได้เห็นอย่างน้อยสองครั้งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราพอจะมองเห็นแล้วครับว่าสิ่งที่เขาให้น้ำหนักและความต่างว่าทำไมเขาถึงมองว่าโตได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือหนึ่ง การกระตุ้นการลงทุนจากภาครัฐและเอกชนดูเหมือนจะเป็นเครื่องจักรหลักสำหรับมุมมองของค่ายทิสโก้นะฮะเพราะมุมมองตัวอื่นเนี่ย ไม่ใกล้ก็ดูเหมือนจะใกล้ไม่ใกล้ก็จะไม่แตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก็ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาเต็มสี่ สี่สิบล้านคนในปีหน้าหรือไม่นะครับเรื่องลงดอกเบี้ยก็บอกว่าลงน้อยกว่าคนอื่นอีกต่างหากนะครับทั้งๆที่คนอื่นลงบอกว่าลงมากกว่าไอ้ลงมากกว่านี่ยิ่งต้นทุนทางการเงินก็จะต่ำกว่ามากถูกไหมฮะมันก็จะมีผลทำให้ครับลดภาระการแบกรับสภาพหนี้ต่างๆของทางภาคเอกชนหรือแม้แต่คนทั่วๆไปที่ตอนนี้ก็มีภาระหนี้สินเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ครัวเรือนต่างๆนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับทิสโก้เองก็ไม่ได้ทิ้งเกี่ยวกับเรื่องว่าปีหน้าเนี่ย ถึงแม้มันจะมีมาตรการกีดกันทางด้านการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับทั่วโลกเนี่ยนะครับซึ่งหลายสำนักมองว่าตัวนี้มันมีผลแรงมากและกด จี ดี พี ด้วยนะฮะแต่ว่าทางทิสโก้เขามองครับว่าคือเรื่องนี้จะกระทบเศรษฐกิจประเทศไทยนะปีหน้านะ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลข จี ดี พี ที่เขาคาดการณ์กันเอาไว้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งว่าทรัมป์อยู่สี่ปีแน่ยกเว้นถ้าไม่เกิดอะไรเหตุการณ์ที่มันปัจจุบันทันด่วนเกิดขึ้นเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับทางทิสโก้เขาก็บอกครับว่าการที่อเมริกาจะตั้งภาษีนำเข้าสินค้าจากไทย สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ต้องไปดูกันแล้วครับนะฮะว่าตกลงแล้วค่ายไหนจะถูกค่ายไหนจะเป๊ะค่ายไหนปากกาเซียนจะถูกหักเพราะว่ามีให้เห็นกันเยอะแล้วครับนะสำหรับการประเมินสถานการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกันนะครับ